แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้ครอบครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกร ปางสมัยศัตรูจูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล่ เข้าลุยเลือดหมายมุ่งผดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรอดตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคีรวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรืองงาม สถาปนาสยามให้เทิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระ ณ แดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยอมมวยด้วยพยายาม ปราบเสียน้ำให้พินาศชาติมา แม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ ยังก็กลับคงคืนได้ชื่นแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจะขสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มิให้ใครเขาเหยียบ ย่ำขยำขยี้ ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกันจนวันตาย จะสิ้นชีพไว้ชีพให้ลือลั่น ว่าเรามันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชาย สยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้หมีกุ๊กกิ๊งก็จะมาเล่าข่าวให้ฟังนะคะ งูเหลือมขนาดเขื่องเขมือบไก่ก่อนเลื้อยหลบในซอกอิฐ วันที่ 14 มิถุนายน 2568 เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจังหวัดชัยนาท รับแจ้งว่ามีเหตุงูเหลือมเข้าบ้านของชาวบ้าน ตำบลชัยนาท อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท จึงรุดตรวจสอบบริเวณหน้าห้องพักคนงาน ซึ่งเป็นที่เก็บของโกดังขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง บริเวณซอกใต้อิฐบล็อกและกระเบื้อง พบงูเหลือมกำลังนอนขดอยู่ และเลื้อยหนีไปตามซอกหลืบ เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันรื้อสิ่งกีดขวางออกและใช้อุปกรณ์จับงู ความยาวของงูยาว 2 เมตร ที่ท้องป่อง เพราะเพิ่งกินแม่ไก่ไป เจ้าหน้าที่จึงจับใส่กระสอบเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ด้านคนงานที่พักอาศัยอยู่ในโรงเก็บของเปิดเผยว่ากำลังออกมาจากบ้านเห็นหมาเห่าแปลกๆ จึงเดินออกมาดูที่หน้าห้อง พบงูเหลือมกำลังรัดไก่และเขมือบลงท้อง แล้วก็เลื้อยหนีเข้าไปในซอกอิฐบล็อก จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกร บางสมัยศัตรูจูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เข้าเลือดหมายมุ่งผดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคีรวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรืองไกร ม สถาปนาสยามให้เถิดเทินชโย เราทั้งหลายขอน้อมกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระ ณ แดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยอมมวยด้วยพยายาม ปราบเสียน้ำให้พินาศชาติมา แม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ ยังก็กลับคมคืนได้ชื่นแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจะขสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มิให้ใครเขาเหยียบ ย่ำขยำขยี้ ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกันจนวันตาย จะสิ้นชีพไว้ชื่อ ให้ลือลั่น ว่าเรานั้นรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชาย สยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย